สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนเพื่อนๆทำขนมไทยหาทานยาก นั่นก็คือขนมเสน่ห์จันทน์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ
สำหรับขนมเสน่ห์จันทร์จะใช้ส่วนผสมไม่เยอะนะคะ ตัวแรกเลยก็คือไข่ไก่ค่ะ เราจะใช้เฉพาะไข่แดงเท่านั้น ตามมาด้วยแป้งเค้ก วันนี้แม่ซีใช้เป็นแป้งเค้กตราบัวแดงนะคะ น้ำตาลทรายขาว และหัวกะทิ สำหรับหัวกะทิเราจะคั้นให้เข้มข้นปานกลาง อย่าให้เข้มข้นมากนะคะ ถ้าเกิดเข้มข้นมากจนเกินไปแล้วนำไปกวนกับขนมเนี่ย เวลานำมาปั้นผิวที่ได้จะขรุขระไม่เนียนค่ะ มาถึงส่วนผสมที่สำคัญของขนมเสน่ห์จันทน์นะคะ นั่นก็คือผงลูกจันทน์ป่นค่ะ จะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ สามารถหาซื้อได้ตามแผนกซุปเปอร์มาร์เก็ตโซนเครื่องเทศค่ะ แม่ซีได้มาจากฟู้ดแลนด์นะคะ แมคโครก็มีขายค่ะ และสุดท้ายก็คือสีผสมอาหารนะคะ วันนี้แม่ซีใช้เป็นสีเหลืองไข่ใส่ลงไปในตัวขนมนะคะ แล้วก็สีน้ำตาลแก่ใช้สำหรับผสมในแป้งที่ทำเป็นขั้วค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะมาแยกไข่แดงกันก่อนนะคะ เวลาเลือกซื้อไข่ต้องเลือกที่ไข่สดๆนะคะ โดยดูที่เปลือกก็ได้ค่ะ ไข่ใหม่นะคะ เปลือกเขาจะสักๆไม่มันวาวค่ะ นี่นะคะ เราก็ตอกลงไปในใบเล็กก่อนนะ ลงไปในชามใบเล็กค่ะ เอามือนี่แหละค่ะ แยกได้ดีที่สุดนะคะ รีดไข่ขาวออกไปให้หมดค่ะ เนี่ยนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในชามค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะร่อนแป้งกับผงลูกจันทน์ลงไปค่ะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ พอแป้งเริ่มเข้ากันแบบนี้แล้วนะคะ เราจะทยอยใส่หัวกะทิทีละนิดค่ะ ทำการละลายนะคะ กรองแป้งที่ได้ใส่กระทะที่เราจะใช้กวนเลยนะคะ วันนี้แม่ซีใช้เป็นกระทะทองเหลืองค่ะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ สามารถใช้กระทะเทฟลอนปกติทั่วไปได้ค่ะ และเนื่องจากว่าเราใช้ไข่แดงของไข่ไก่นะคะ ฉะนั้นส่วนผสมเนี่ยจะออกมาซีดหน่อย แม่ซีก็จะหยดสีเหลืองไข่ลงไปสักประมาณ สองถึงสาม หยดนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ก่อนอย่าเพิ่งใส่เยอะมากนะคะ จากนั้นก็เปิดแก๊สได้เลยค่ะ ช่วงแรกให้ใช้ไฟกลางนะคะ แล้วก็คอยกวนตลอดเวลานะคะ พอส่วนผสมเริ่มจับตัวเป็นก้อนนิดนึงอะค่ะ เพื่อนๆก็ปรับไฟลดลงจากไฟกลางมาเป็นไฟอ่อนนะคะ นี่นะคะ พอแป้งเริ่มจับตัวเป็นลิ่มๆแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ปรับไฟลดลงเป็นไฟอ่อนได้เลยนะคะ จากนั้นเราจะกวนต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมแห้งแล้วก็ร่อนออกจากกระทะค่ะ นี่นะคะ ให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ เริ่มจับตัวเป็นก้อนแล้วก็ร่อนออกจากกระทะนะคะ แบบนี้คือใช้ได้ค่ะ ปิดแก๊สได้เลย นำขนมที่เพิ่งกวนเสร็จร้อนๆนะคะ มานวดค่ะ ใช้พายยางแบบนี้นะคะ นวดเพื่อให้เนื้อเขาเนียนขึ้นนั่นเองนะคะ ตอนนี้แป้งเราก็เนียนดีแล้วนะคะ ที่เห็นเป็นจุดๆนี้ไม่ใช่รอยไหม้นะคะ มันคือผงลูกจันทน์นั่นเองค่ะ จากนั้นเราจะแบ่งแป้งออกมานิดนึงเพื่อผสมสี สีน้ำตาลเพื่อทำเป็นขั้วนะคะ เอาออกมานิดหน่อยก็พอค่ะ ส่วนตัวนี้เราจะแรปไว้ก่อนค่ะ เพื่อไม่ให้ตัวแป้งเขาแห้งนะคะ หยดสีน้ำตาลเข้มลงไปในแป้งที่เราจะใช้ทำขั้วนะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันค่ะ ผสมให้ออกมาเป็นสีน้ำตาลเข้มๆเลยนะคะ นี่ยังไม่ได้ต้องใส่อีกนิดนึง นี่นะคะ ผสมให้ได้สีประมาณนี้เลยค่ะ ของใครยังรู้สึกว่าสีอ่อนไปนะคะ เพื่อนๆลองหยดสีดำลงไปผสมค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ตัวนี้แม่ซีก็ใส่สีไปเยอะพอสมควรค่ะ พักให้ขนมเย็นสนิทนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาขึ้นรูปกันค่ะ พอตัวขนมเย็นดีแล้วนะคะ เราจะนำมาชั่งให้ได้ก้อนละสิบกรัมค่ะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็คลึงให้กลมแล้วก็เนียนเลยค่ะ เราจะใช้มือนี่แหละค่ะ เพราะว่าเราต้องการความร้อนจากอุ้งมือนะคะ จะช่วยทำให้ผิวขนมมีความเนียนขึ้นนั่นเองค่ะ แต่อย่าลืมล้างมือให้สะอาดก่อนทำขนมทุกครั้งนะคะ กดตรงกลางให้แบนลงเล็กน้อยค่ะ พอได้ตัวลูกจันทน์แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำขั้วลูกจันทน์กันค่ะ โดยใช้แป้งตัวนี้ที่เราผสมมาไว้นะคะ แบ่งออกมานิดหน่อยค่ะ ประมาณนี้นะคะ อุปกรณ์ที่ต้องมีอีกอย่างก็คือตัวกดค่ะ ตัวนี้นะคะ ชื่อเขาจะเป็นฐานรองดอกค่ะ หรือว่าถ้าใครมีลายดาวแบบนั้นก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะคะ ใช้กระดาษไขอีกแผ่นนะคะ กดทับลงไปค่ะ แล้วก็รีดนะคะ ไม่ต้องให้บางมากค่ะ ไม่บางไม่หนานะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ใช้ตัวกดตัวนี้นะคะ กดลงไปเลยค่ะ หมุนนิดนึงนะคะ ดึงออกมา เนี่ยนะคะ เอาวางลงไปเลยค่ะ ตรงกลางนะคะ แล้วก็กดลงไป ยังไม่จบแค่นี้นะคะ เราจะต้องตกแต่งนิดนึงค่ะ เจาะนะคะ ให้เป็นรูตรงกลาง ประมาณนี้ กดนิดนึงค่ะ หาไม้แหลมๆนะคะ ยกปลายขึ้นมาค่ะ แล้วก็จับนะคะ ให้เขาแหลมนิดนึงทำให้ครบทุกกลีบนะคะพอได้ขั้วเป็นรูปทรงที่เราพอใจแล้วนะคะ แม่ซีจะตกแต่งอีกรอบค่ะตรงกลางนะ สุดท้ายเพื่อความหรูหรานะคะ แม่ซีจะติดทองคำเปลวแท้ค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามารถใช้กับอาหารได้นะ นี่นะคะ ตัดออกมาไม่ต้องเยอะค่ะ แปะลงไปตรงกลาง เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะตอนนี้ขนมเสน่ห์จันทร์ของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูค่ะ อืม เนื้อสัมผัสของแป้งนะคะ จะนุ่มๆหนึบๆคล้ายๆกับกะละแมหรือไม่ก็ขนมผกากรองอะค่ะ หอมลูกจันทน์นะคะ กลิ่นโดดเด่นมากๆเลยค่ะ แล้วก็หวานมันกำลังดีนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ นอกจากจะสวยงามแล้วยังอร่อยอีกด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ